สวัสดีท่านผู้ชมดูท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมเอง จีโน่แล้วจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับผม ตีเข้าโกแม่งไง โอ้ ไป ไป วิ่งเร็วกว่าเดิม นี่ไงเตะบอลเข้าแล้ว อุ้ยเข้า เข้าไหม อุ้ยเข้ายังเข้ายังเข้าก็คูณสองคูณสอง เตะถึงไหม นี่แหละชายที่โคตรตึง ปลายมันเน้นหน่อย ไหนเกะเตะไกลหรือเปล่า วู้ตีโคตรไกลไหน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  ลองนี่หน่อยสิ ไปอู้ยังถึงอีก คูณสองนี่ถึงไหม ไปลูกบอลลูกพ่อ ไปอุ้ย ไปลูกไป จึ๊บเออ อืม เขามีเงินฟรีนี่นี่นะสี่พันน่ะ นะเงินฟรี เตะแรงด้วยอย่าลืมอัพเตะแรงด้วยนะ เฮ้ย นี่ฟรี ว้าวโคตรตึง ไหนอุ้ยยิงโคตรเร็ว วิ่งโคตรเร็วเลยอย่างนี้ ไปอุ้ย สองสองคูณสอง จังหวะนี้แหละ ไป ว้าว ขอฉันได้บอลลูบอลดีๆด้วยเถิด อุ้ยอะไรนั่นน่ะ ฮ่า เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยอุ้ยทำงั้นได้ยิว มาคูณสองคูณสอง คูณสองไม่ดีแน่เลยอุ้ยดีได้ไงเกินปุยมุ้ย เราต้องปลดล็อกสี่พันโอเค อุ้ยโคตรตึง อุ้ยยังเข้าอยู่ ก็อัพบอลให้มันไกลๆหน่อย นี่ประมาณนี้ อุ้ยคูณสอง ไป อืม ซี ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 เป็นของเรา จังหวะนี้แหละเอาไปเด็ด ดีเลย ว้าว ยืดเคอย่างตึง เดี๋ยวคืนนี้เขาก่อนคืนนี้เขาก่อน ต้องคืนนี้เขาก่อนไม่งั้น ดักด่าเราแน่นอน อีกไปเรื่อยๆหน่อยแล้วกัน นี่ไงยังครบสี่พันแล้วไปเลยคูณสอง คูณสองคูณสองไปคูณสอง ฮาคิฮาบาเคเร เยสคี ซื้อเลยละกันตรงนี้ ตีใกล้ๆหน่อยตรงนี้ได้ไหม ไปกันเลยวู้ยเกือบ <laughs> ไม่เข้าเลย ติว โคตรกระจอก เตะไปเลย เจอปุ๊บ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 เออไปเล่นตรงกล่องทำไมเนี่ย เราไปเล่นตรงกล่องทำไมในตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละ ฮาบาคิเร วิ่งอย่างตึง เอาต่อเลยก็แล้วกัน ไม่โดนลูกนี้ไม่โดน ไม่เป็นไรแต่ว่าได้เงินอยู่ นี่ ไปลูกพ่อโคตรไก่เลย พ่อกระจอกเลยในข่อย เอาลูกเตะฮาบาคิริไป มัวแล้วมัวแล้ว ฉันมัวแล้วเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไปไป เราไปอัพกันดีกว่า มาอัพไม่ตึงหน่อย จะถึงเป้าแรงเก่งๆ โอเค ไป let's go ไปฮาบากิริ ไอ้เหี้ย ทำไมถึงทำกับฉัน ได้ สำหรับคลิปนี้ไลค์แล้วก็ติดตามกับช่องจิโน่ด้วย แล้ววันนี้ก็บ๊ายบายครับ แล้วคลิปหน้าวันอาทิตย์นะนี่วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์โอ้ยไม่ใช่วันจันทร์เนี่ยผมจะมา ทำอะไรสักอย่างนี่แหละไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย